เจ้าหน้าที่จับกุมผู้ชุมนุม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนให้ขึ้นไปนอนคว่ำทับซ้อนกันด้านหลังรถบรรทุกของทหารครับเพื่อขนย้ายไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารที่อยู่ไกลออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรส่งผลให้มีคนเสียชีวิตนะครับเจ็ดสิบแปดคนครับยังไม่มีเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียวนะครับที่ต้องรับผิดจากการกระทำครั้งนั้นนะครับ
มีคนตายไปแปดสิบห้าคนแต่คนผิดยังไม่มี
วันนี้นะคุณผู้ชมเป็นวันครบรอบ สิบเก้า ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตรวม แปดสิบห้า รายนะครับ
อืม
มีสูญหาย เจ็ด รายครับด้าน Amnesty International นะครับเรียกร้องทางการไทยให้ดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดการรับผิดของเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ครั้งนั้น ก่อนที่อายุความ ยี่สิบ ปีเนี่ยจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปีหน้านะครับ
มันจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปีหน้ามีเวลาเป็นปีเหมือนกันคุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชมว่ามันจะสำเร็จไหม
ย้อนเหตุการณ์นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ประชาชนประมาณ สองพัน คนเนี่ยได้ไปรวมตัวกันที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบ เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หก คนที่อยู่ระหว่างถูกควบคุมตัว หลังถูกกลุ่มติดอาวุธปล้นปืนนะครับที่รัฐแจกจ่ายให้หกกระบอกแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมองว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหกคนนี้เนี่ยแจ้งความเท็จโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้เข้าสลายการชุมนุมด้วยการยิงแก๊สน้ำตาใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงและกระสุนจริงนะครับ
อืม
ส่งผลให้ ผู้ชุมนุมเจ็ดคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บนะครับภายหลังการสลายการชุมนุมครับคุณผู้ชมฟังรายละเอียดตรงนี้ครับ
ครับ
ภายหลังการสลายการชุมนุม เจ้าหน้าที่จับกุมผู้ชุมนุม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ผูกมือไพล่หลัง บังคับนะครับให้ขึ้นไปนอนคว่ำทับซ้อนกันด้านหลังรถบรรทุกของทหารครับ
อืม
เพื่อขนย้ายไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารที่อยู่ไกลออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ครับ
ส่งผลให้มี คนเสียชีวิตนะครับ เจ็ดสิบแปด คนครับ และเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
อืม
จากการถูกกดทับหรือขาดอากาศหายใจระหว่างการขนส่งครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้รวมนะครับ แปดสิบห้า คนครับ
อืม
เหตุการณ์ผ่านไปนะครับศาลสงขลาก็ได้สรุปในการไต่สวนนะครับว่าผู้ชุมนุมทั้งเจ็ดสิบแปดคนที่เสียชีวิตระหว่างการขนย้ายเนี่ย สาเหตุการเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจครับโดยกระทรวงกลาโหมต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับญาติผู้เสียหายซึ่งแม้ว่าชาวบ้านจะได้รับเงินชดเชยนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้ครับยังไม่มีเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียวนะครับที่ต้องรับผิดจากการกระทำครั้งนั้นนะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะครับแปดสิบห้าคนเสียชีวิตไม่มีเลย
มันก็ต้องมีคนพูดแหละก็ รัฐจ่ายเยียวยาไปแล้วไงกลาโหมจ่ายเยียวยาไปแล้วไง
อืม
แต่ เงินเยียวยานะมันก็เงินภาษีประชาชนซึ่งเขาก็สมควรต้องได้รับการเยียวยาอยู่แล้วแหละ
นั่นก็ถูกต้องอยู่แล้ว
แน่นอน
อืม
แต่ประเด็นก็คือประชาชนคนอื่นๆเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยเยียวยาเขาต้องได้รับการเยียวยาอยู่แล้วแต่ไอ้คนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เนี้ย
อืม
ทำไมไม่มีคนต้องรับผิดชอบเลยวะ
ใช่
เออ
แล้วมันจะจบกระบวนการของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดได้ยังไงแค่ไปจบที่ว่า ญาติของผู้เสียชีวิตได้รับการเยียวยาและเขาได้รับการเยียวยาจากเหตุการณ์นี้และเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้กระทำผิดมาจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยเหรอ
เฮียมีคนจะมีคนตายไปแปดสิบห้าคนคือไม่มีคนต้องรับผิดเลยเหรอวะ
มีคนตายไปแปดสิบห้าคนญาติได้รับการเยียวยาจากกระทรวงกลาโหมแต่คนผิดยังไม่มี
เออ อืม นั่นแหละครับ
เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมสี่เจ็ดนะ
สองห้าสี่เจ็ดครับ
สองห้าสี่เจ็ดนะคุณผู้ชมนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายเยอะขนาดนี้ คือแบบ เขากำลังรู้สึกยังไงนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกัน
อืม